ระดมทุกภาคส่วนของสังคม ร่วมกันหาคำตอบ
ใช้ดี
ของก็ดีจริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะ ดีคุณผู้ชมกันดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะ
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 กลับมาแล้วนะคะกับช่วง Thailand Soft Power
ใช่แล้วค่ะ
กับ นวัตกรรมปุ๋ยนาโนตค่ะ
เย้ ใช้ดีบอกต่อค่ะ
ใช่แล้ว ขอต้อนรับคุณปุ้ยอรัญญาปทุมทองนะคะ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็ พี่แตนค่ะ
ค่ะสวัสดี
ใช่
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นยังไงโอ้ยเทปนี้เรามีความสุข
ใช่ก็เราใช้ดีจริงๆอะ
ใช้ดีจริงของเขาดีจริงจึงอยากบอกต่อ
ใช่ค่ะเกษตรกรนะคะ1
คือ
ปีใช้ดีนะคะบอกว่าดีจริงๆค่ะนาโนตเนาะเครื่องผลิตผลเนี่ย
ใช่ ค่ะ
มันงอกเงยมันสมใจอ่ะ
งอกเงย งอกเงยเงินมา
เงินมากระเป๋าตุง
นะเงินมากระเป๋าตุงผู้ชายก็มาจ้ะแน่นแน่นแน่นไม่ต้องสืบนะจ๊ะ
พี่แต่ก็ดูแบบมีสง่าราศีขึ้นเลย
พี่แตนดูมีความสุขมากขึ้น
อ๋อก็โหลูกค้าหลั่งไหล
ลูกค้าเป็นยังไง
โหไปออกงานฟาร์มเอ็กโปมาแบบมีเกษตรกรสนใจมาก
โอ้ใช่ ทะลักทลายเลยใช่ไหมคะเขาบอกว่ายอดขายถล่มทลาย
ใช่โอ้โหเข้าคิว แล้วก็มีผู้สนใจมาจ้างให้เราผลิตก็เยอะ
เห็นไหมเป็นยังไง
เกษตรกรรุ่นใหม่นี่เลือกมาชมบูธเราเยอะมาก4 วัน
เป็นไง4 วันคือไม่ต้องสืบนับเงินอย่างเดียว
ค่ะ โอ้ขนาดจะปิด
ใช่
โอ้โห
บูธแล้วเนี่ย 2 ทุ่มนะยังมีลูกค้ามารอคิว
อุ้ย อุ้ย
โอ้ยมีหน้าดูที่ปากแด
มันเลิศจริงๆเลยเธอเป็นยังไง
ง
ค่ะ
ล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเราดีใจแต่ก็จะดีใจที่สุดก็คือเห็นเกษตรกรเงี้ย
ค่ะ ยิ้มร่ามีความสุข
มีรายได้มากขึ้นใช่
ใช่
เนาะ
เนี่ยที่สำคัญเพราะตอนนี้เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดี
ใช่
ใช่
เพราะหลายๆคนเนี่ยที่เคยใช้แบบว่าเขาเรียกอะไรต้นทุนก็สูงผลผลิตก็ไม่ได้แบบงอกงามแต่พอมาอยู่กับครอบครัวนาโนต
จริง ค่ะ
สืบไหม
สืบ
สืบไหมไม่ต้องสืบแล้ว
ไม่ต้องสืบ
<laughs> ไม่ต้องสืบแล้วเพราะของเขาดีจริงๆเอ๊ะอย่างเงี้ยเนี่ยเขาบอกว่าคนที่ใช้จริงเนี่ย1
จริง
ปีเลยเขาบอกว่ายังไงบ้างคะผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ
ผลตอบรับใช่ไหมก็คือมีลูกค้าซื้อซ้ำแน่นอน
ค่ะ เห็นไหม
แล้วก็จากตัวแทนของเราที่มีทั่วประเทศอ่ะ
ค่ะ
ก็ แจ้งเข้ามาว่ามีออเดอร์ซื้อซ้ำมีเกษตรกรแบบใช้แล้ว
โอ้
มันเห็นความแตกต่างชัดเจน
มันเห็นเลยอ่ะ
ใช่ยิ่งในปีนี้
ก็เยอะขึ้น
ค่ะ
ราคาข้าวก็ไม่ดีเนาะ
ค่ะ
ใช่
ผลผลิตก็ได้ดีขึ้น
ค่ะ
ทำให้เงินเขาเหลือมากขึ้น
ใช่
ใช่
เนาะน่าเห็นใจเกษตรกรยุคเก่าไงยุคสมัยปู่ย่าตายายของเรานะ
ใช่
ค่ะ
เขาจะบอกว่าไงรู้มะ
อืม
ลงทุนก็เยอะนะกับปุ๋ยนี่ก็คือหมดกันเป็นแสนแสนล้านล้าน
ใช
แล้วก็ผลผลิตก็ไม่ได้ดีไม่ได้งอกเงยเก็บเกี่ยวก็ได้น้อยด้วย
่ ใช่ ใช่
และแถมดินก็เสีย
ค่ะ
ไม่มีความปลอดภัยด้วย
ใช่
แต่ปัจจุบันนี้เกษตรกรรุ่นใหม่เป็นยังไงคะ
อืม
เกษตรกรรุ่นใหม่เนี่ยเขาก็มองหาอะไรที่มันเป็นนวัตกรรมใหม่ๆ
ค่ะ
แล้วก็ลดการใช้ปัจจัยในการ ทำการเกษตรเนี่ย
อืม
คือรุ่นวิถีเกษตรกรรุ่นเก่าเนาะเขาก็อาจจะ
ค่ะ
คิดว่าใช้เยอะได้ผลผลิตเยอะ
ค่ะ
แต่เราอะนาโนตเราเนี่ยเราคิดมาให้เกษตรกรรุ่นใหม่หรือว่าเกษตรกร
ค่ะ
ดั้งเดิมเนี่ยให้เปลี่ยนแนวคิดว่า
ค่ะ ค่ะ
ใช้น้อย
ใช้น้อยแต่
แต่ได้ผลผลิตเยอะ
แน่น
ถึงแม้ว่าราคาผลผลิตเนี่ยมันจะขึ้นขึ้นลงลง
ค่ะ ค่ะ
แต่ในเมื่อผลผลิตเราได้มากขึ้นน่ะยังไงแล้วเงินในกระเป๋าของเกษตรกรน่ะก็ต้องได้เยอะ
ค่ะ ไม่ขาดทุนแน่นอน
ใช่แล้วเขาก็ทำให้มีรายได้ที่ยั่งยืน
ค่ะเห็นไหม
ใช่แล้วก็
ค่ะ
นอกจาก มีรายได้เพิ่มขึ้นแล้วเนี่ยตัวนาโนตเนี่ยคือใช้แล้วเนี่ยมันปลอดภัยทั้งกับคนใช้แล้วก็สิ่งแวดล้อม
ค่ะ
นี่สำคัญตรงนี้ด้วย
ใช่
นี่สำคัญตรงนี้ด้วยนะคะ
ใช่
ค่ะ
แล้วมันก็ก้าวไปสู่เกษตรกรยุคใหม่เนาะเกษตรอินทรีย์เกษตรปลอดภัยแล้วก็เกษตรแม่นยำเข้ากับนโยบายหลายๆที่ที่ต้องเน้นเรื่องของความปลอดภัย
ค่ะ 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 ความปลอดภัยด้วยสำคัญที่สุดเลยนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ ซึ่งอันนี้เป็นเสียงตอบรับ
เนาะเนาะ
ตอบรับจากลูกค้าของเราที่ซื้อแล้วซื้ออีกซื้อแล้วซื้ออีกคือจนแทบขายไม่ทันแล้ว
เสียงจาก ที่ใช้ ใช่
ค่ะ
อย่างนี้เราเห็นบอกว่าจะมีแบบว่าการเปิดบูธอีกแน่นอน
ใช่ค่ะก็มีเป็ด
นะคะเดี๋ยวเรากำลังดูว่าจะเปิดบูธอีกที่ไหนอะไรยังไงใช่ไหมคะ
เรานอกจากเปิดบูธเราก็จะมีกิจกรรมเนี่ยไปให้ความรู้กับเกษตรกรตามพื้นที่ต่างๆเพื่อให้เข้าใจว่าการใช้ธาตุอาหารดูแลพืชเนี่ยในด้วยการฉีดพ่นทางใบเนี่ย
ค่ะ โอ้ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันจะให้ผลที่เร็วแล้วก็ใช้ได้ตรงจุด มากกว่าที่จะให้แต่ทางดินเพราะว่าทางดินเนี่ยกว่าระบบรากมันจะดูดซึมขึ้นมาที่ใบอ่ะมันใช้เวลานาน
ค่ะ อื
และยิ่งในสภาวะปัจจุบันเนี่ยอากาศมันแปรปรวนเนาะร้อนจัดหนาวจัด
ม ค่ะ ค่ะ ใช่เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว
แต่นาโนตเราเนี่ยถูกออกแบบมาสำหรับให้พืชเนี่ยเหมาะกับทุกสถานการณ์
อืม
ใช่มันสามารถหยิบใช้ได้แล้วก็ประหยัดจริงๆ
ค่ะ
ประหยัด
ที่สำคัญคือเน้นเลยว่า
อืม
ใช้น้อยประหยัดแล้วก็ปลอดภัยต่อผู้ใช้แล้วก็สิ่งแวดล้อม
ค่ะ ค่ะเห็น
นี่เนาะ
ค่ะ
ไหมเป็นยังไงล่ะแค่นี้เราก็นั่นเลยและที่สำคัญถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากทราบรายละเอียด
ค่ะ ค่ะ
นี่เลยค่ะสแกนด้านล่างนี่เลยนะคะเข้าไปดูรายละเอียดได้เลยนะคะว่าปุ๋ยนาโนเขาอะไรยังไงมีสูตร1สูตร2แล้วก็มีราคาโปรโมชั่นอยู่ในนั้น
ใช่
ใช
ด้วยนะคะ
ค่ะแล้วอย่างสูตรหนึ่งสูตรสองนี่มันแตกต่างกันยังไงบ้างอะคะ
่
ค่ะ
พี่
อ๋อสูตรหนึ่งเนี่ยง่ายๆเลยคือช่วงเริ่มต้นของการปลูกต้นไม้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นี่เลยนี่กิ่งก้านใบ
ไงคะ กิ่งก้านใบใบเขียวใช่ไหมคะ
กิ่งก้านใบ ค่ะ
อืม
แล้วพอช่วงระยะที่พืชมาต้องการที่จะออกดอกให้ผลผลิต
ค่ะ อือฮึ
ก็เป็นนาโนตสอง
อืม
คล้ายๆหนึ่งก็ช่วงเริ่มต้นสองก็เป็นช่วงที่สองของต้นไม้เริ่มจะออกดอกเก็บผลผลิต
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อืม
เป็นยังไงเพราะไม่ว่าจะเป็นสูตร1สูตร2ยังไงเราก็คุ้ม
แล้วออก
ใช่
นะ
ใช่
ใช่และช่วงนี้นี่พี่แตนมีโปรโมชั่น
จำง่าย
ใช่มีโปรโมชั่นมาฝากคุณผู้ชมแน่นอนเพราะทุกครั้งเนี่ยที่คุณผู้ชมเนี่ยเปิดมาหน้าจอเรามาเจอนาโนตเรามีโปรโมชั่นดีๆมาฝากคุณผู้ชมแน่นอนวันนี้เรามีโปรเปิดใจอะไรบ้างคะ
ด้วย ค่ะ อืม ค่ะ อะไรบ้างคะอืม
อ๋อโปรปลดใจเนี่ยหนึ่งเซตเนี่ยได้4
ค่ะ
ขวด
ค่ะ
อืม
สำหรับนาข้าวเนี่ยสามารถฉีดได้ถึง15 ไร่
โอ้โห15 ไร่คือคุ้มมาก
เนาะ
ใช่
เฉพาะแค่ ชุดเปิดใจเท่านั้นเอง
อ่า
ในไม้ผลเนี่ยก็สามารถฉีดพ่นได้ถึง100ต้น
ค่ะ
อืม
คุ้มไหม
คุ้มมาก
ในราคาเพียงแค่999 บาท
โอ้ยหนึ่งแบงค์พันใบทอง
ใช่
มีทอนด้วย
ใช่
แล้วชุดใหญ่ไฟกระพริบราคาชุดใหญ่ไฟกระพริบ
ค่ะ
ชุดใหญ่ไฟกระพริบนี่ได้ถึง8ขวด
ค่ะ ค่ะ
ในนาข้าวก็สามารถฉีดพ่นได้ถึง30ไร่
โอ้โห
ค่ะแล้วก็ส่วนในไม้ผลก็สามารถฉีดได้ถึง200ต้น
ค่ะ
ค่ะอยากให้
คุณผู้ชม
ใช่รับ
เปิดใจเลยนะคะ
ใช่
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นสูตร1สูตร2ชุดเปิดใจเรามีหมด
ค่ะ
นะคะ
หรือถ้ายังตัดสินใจไม่ได้เราอาจจะมีนักวิชาการคอยช่วยเหลือทักถามไปในเพจของบริษัทหรือเว็บไซต์ของบริษัทเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เรามีเจ้าหน้าที่ทางวิชาการให้ความรู้เฉพาะด้านเลยค่ะ
เป็นยังไง
ยินดี
ใช่หรือสแกน QR code ก็ได้
สแกน QR Code ด้านล่างจอนี่นะคุณผู้ชมค่ะคุณจะทราบรายละเอียดทั้งหมดเลย
ทั้งหมด
หรือเรา
นะคะ
เลย
ก็มีตัวแทนนาโนทั่วทุกประเทศเลยค่ะ
ค่ะ โอ้
ใช่เกษตรกรก็คือมีทุกจังหวัด
มีที่ไหนบ้างคะ โอ้โห
มีทุกจังหวัดเพราะนั้นเนี่ยถ้าสนใจก็ถ้าไม่ถามมาในเพจเราตามร้านค้าตัวแทนเราก็สามารถมีนาโนตไว้บริการ
ค่ะ แน่นอน
นี่ไง
ค่ะ
เป็นยังไง
เขาเรียกว่าถ้าเกิดข้องใจหรือสงสัยยังไงนะคะก็สอบถามได้เลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อันนั้นโปรโมชั่นอีกทีหนึ่งนะคะพี่แตนขา
โปรโมชั่นต้องมาค่ะ
ชุดเปิดใจ
ค่ะ
ชุดเปิด
ค่ะ
ชุดเปิดใจ 4ขวดนะคะได้999
ใจค่ะ
บาทนะคะจัดส่งฟรีแล้วก็มีเสื้อสวยๆให้ด้วย
จัดส่งฟรี มีเสื้อให้ด้วยนะคะ
เสื้อแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
กุนคอนี่แบบใส่แล้วดูมีสง่าราศ
ใส่แล้วดูเป็นลูกคุณหนูไหม
ีใช่มากๆเลยปักนาโนต
ส่วนชุดใหญ่ไฟกระพริบล่ะคะ
ค่ะ
ชุดใหญ่ก็ 1,999 บาทฉีดนาได้ถึง30 ไร่
มาสิไร่
ทุเรียนได้ถึง200ต้นค่ะ
เ
ค่ะ
เน้นนะคะ200ต้นนะ
ป็นยังไง 200 ต้นเลยนะคะอย่าง
ใช่ ต้นทุนนิดเดียว
ต้นทุนน้อยแต่ผลกำไรนี่มาก
ใช่
นี่
นะคะพูดง่ายๆเกษตรกรนี่ยิ้มร่าเลยนะคะเนี่ยตอบโจทย์ให้กับเกษตรกรไทยจริงๆเลย
มาก
ค่ะ
อย่างที่ตอนนี้อย่างที่เราบอกนะคุณปุ้ยเนาะกลุ่มดาราก็หลายคนที่หันมาทำเกษตรกรนะคะแล้วเราก็แนะนำไงเป็นไงเพื่อนๆเธอว่าไงบ้างผลตอบรับ
ค่ะ ใช่ ใช่ เขาก็สบายใจมากซึ่งบางคนเนี่ยเขาแบบว่าไม่ได้เคยทำนาทำไร่มาก่อนนะคะเขาคิดว่าเอ๊ะเราจะไปทางไหนดีนะคะพูดง่ายว่าพอแนะนำนาโนนี่เขาแบบเปิดใจเลยอะโล่งอกนะคะง่ายมากๆสำหรับเขาเนาะ
โอ้ ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่แล้ว
พูดง่ายว่าปลอดภัยด้วยแล้วก็ดินดีผลผลิตดีอย่างนี้คือเยี่ยมมากๆเลยค่ะ
เยี่ยมมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะก็อย่างที่บอกเลยว่ามาเป็นครอบครัวเดียวกับนาโนตของเราแล้วคุณจะยิ้ม
อืม
ล่าแบบมีความสุขต้นทุนก็ไม่สูงนะคะแล้วก็
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นสูตร1สูตร2เนี่ยเราใช้แค่นิดเดียวแต่
ใช่
ได้ ผลตอบรับคือมากมายอ่ะ
เนาะเนาะแล้วอย่างนี้นี่เขาจะวิจัยต่อไหมคะคือมันดีแล้วมันจะต้องดีอีกไหมอ่ะ
ใช่ ค่ะ มันจะมี อีกไหมคะ
อ๋อแน่นอนค่ะบริษัทเราไม่หยุดนิ่งค่ะก็พยายามจะคิดงานวิจัยหรือนวัตกรรมต่างๆเนี่ยเพื่อ
ค่ะ ค่ะ
ช่วยเหลือเกษตรกร
ค่ะ
ให้เป็น อยู่รอด
ค่ะ
แล้วก็เป็นทางเลือกของเกษตรกรรุ่นใหม่ๆ
ใช่
โอ้โหเน้นโปรโมชั่นอีกทีไหมเธอ
เป็นยังไง เน้นโปรโมชั่นอีกทีนึงดีกว่าชุด
ค่ะ
ค่ะชุดเปิดใจ 4ขวดนะคะฉีด
เปิดใจค่ะ
ค่ะ
ได้ถึง 15ไร่หรือ100ต้นสำหรับไม้ผลนะคะ
จุกๆถูกต้อง ค่ะ
ใช่จะส่งฟรี
หนึ่งแบงค์พันมีทอน
หนึ่งแบงค์พันมีทอนมีเสื้อยืดแถมและแอนค่าส่ง
ใช่
ใช
ฟรีนะ
่
ใช่
คะแอนชุดใหญ่ไฟกระพริบค่ะคุณพี่
ชุดใหญ่ไฟกระพริบนะคะฉีดได้ถึง30ไร่หรือ200ต้น
ค่ะ อ๋อ เป็นไงล่ะ
ใช่จัดส่งฟรีมีโปรโมชั่นให้
เห็นไหมล่ะเห็นไหมอย่างนี้นาโนตยิ้มได้แล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เกษตรกรเราก็มีความสุขนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะคุณปุ้ยอรัญญาปทุมทองดาราสาวของเราแล้วก็พี่แต่นะคะที่
ยินดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ได้มา
ขอบคุณค่ะพี่
ขอบคุณค่ะ
บอก
แตน
เรื่องราวดีๆกับครอบครัวของนาโนตของเรานะคะเอาล่ะค่ะวันนี้เราทั้งหมดขอลาไปก่อนนะคะติดตามชมรายการของเราได้ใหม่นะคะในช่วง
ค่ะ
Thailand Soft Power นะคะทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์หลังเคารพธงชาติทางท่องททบ 5ค่ะวันนี้เราทั้งหลายทั้ง3คนขอลาไปก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ะ
ะ